ISAAC HONNY ปราการหลังชาวกาน่าวัย สามสิบเอ็ด ปี ตำนานลูกหม้อเทโรอย่างแท้จริง เคยติดทีมชาติ ยู ยี่สิบสาม ของกาน่ามาแล้ว ลงรวมทุกรายการให้เทโรเกิน สองร้อย นัด แต่สถิติ สี่ ปีล่าสุดของเทโร เขาลงเล่นให้เทโร หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นัด ลงเป็นตัวหลักมาโดยตลอด และยังเป็นกองหลังที่ขึ้นไปทำประตูได้อีกด้วย สี่ ปีล่าสุดทำประตูได้ สิบสี่ ประตู ผลงานณบุญญจินดา เริ่มเล่นเยาวชนกับ บี ซี เทโรศาสนะ เล่นอาชีพมาหลายสโมสร เริ่มจาก บี ซี เทโร สมุทรสงคราม เอฟ ซี แอร์ฟอร์ซเซ็นทรัล อ่างทอง เอฟ ซี และกลับมารับใช้เทโรอีกรอบ และล่าสุดย้ายไปร่วมงานกับโค้ชอ้น รังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชค อดีตนายเก่าที่การท่าเรือ ในฤดูกาลหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว